นี่จ้า สั่งบักนาวก็เลยมาเก็บบักนาวให้เพิ่นนี่จ้ะ นี่ ดกดกเบิ่งเบิ่งหน่วยติล่ะ แอดมินกำลังเก็บอยู่จ้ะ ที่ทั้งใต้ หน่วยทออีหยัง งามแฮง โอ้ข้างใต้เห็นบ่ หน่วยใหญ่ๆ มันหลายหลายจนมันแบบว่ามันดกแฮงหลายจนมันแบบใช้บ่ทันจนมันแตกมาจ้ะ เก็บบักนาวไปขายก่อนพะนะ อืมแม่ค้าสั่ง จ้ะ กี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้แฮงดกแฮง มึงอย่าโลน อุ้ยโลนแม่ ดกอีหลีดิ บักนาวอยู่สวนสี่ต้นห้าต้นจ้ะ ดกคัก สอดเข้าไปไต่เพิ่นเบิ่งเด้อ มันงามหลายพุ่นเด้อ เบิ่งหน่วยมันเด้อจ้ะ
เก็บเก็บนั่นเออเก็บเก็บเก็บให้มันที่ตัวเหลืองๆออกจังหน่อย
อืม
ไปเก็บมัน
เพิ่นแพงของเพิ่น <laughs> ปุ่นต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ดกคือกันจ้ะ ระวังมดแดงนะ จ้ะ มันได้หน่วยทั้งไตนั่นนี่นี่นี่ใบมันปกอยู่น่ะ เออนั่นน่ะ หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่แฮง อืม อืม เกษตรกรทั้งชาวนาทั้งชาวสวนนำกันเลย นี่จ้ะ ให้เพิ่นเก็บกันเนาะ จ้ะเดี๋ยวเงี้ยให้เปะกบกัน แม่จ้ะทั้งใจแม่ ตกอากลากก็โหลดไปเนี่ยนกแห้ง เดี๋ยวเห็นบ่ อืม บ่ทันได้ใหญ่ก็มี ดกคัก นี่จ้ะ อืม อืม เบิ่งแหน่พู้นน่ะ มันดกหลายมันละ หน่วยอันนั้นมันใหญ่บ่อันนี้มันก็เลยโลนแม่จ้ะนี่ เบิ่งเดียวโลนกองจริงเพียงเอาโลดอืม นี่จ้ะ เห็นไหม ฮะ ร้อยหนึ่ง อืม
ร้อยหน่วย ม่วนเอาเก็บไปใส่ไหม
อืม มันเป็นสิ นี่จ้ะ
ร้อยหน่วยร้อยหนึ่ง
นี่
อันนี้ถุงใส่เอาถุงหอย
เบิ่ง
ม่วนอันนี้
เก็บไปขายเพิ่นว่าเอาร้อยหนึ่งเราก็เลยบ่เก็บหลายจ้ะเดี๋ยวมันสิใช้บ่ทัน อืม จ้ะ